ค่ะคลิปนี้นะคะเทปนี้จะมาสาธิตการลงตัวรักษาและลำดับขั้นตอนของการรักษาของสมุนไพรจันทร์สว่างทั้งหมดนะคะเริ่มด้วยจากอันดับแรกเลยนะคะ ล้างหน้าด้วยชาโมไมล์นะคะตัวนี้นะคะเช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะด้วยชาโมไมล์ตัวนี้นะคะ เช็ดทั้งทั่วใบหน้าเลยนะคะขั้นตอนคือแต้มห้าจุดและเกลี่ยทั่วใบหน้านะคะแล้วก็ใช้สำลีเช็ดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะล้างหน้าด้วยสบู่ก้อนกลมนะคะล้างหน้าด้วยสบู่ก้อนกลมตัวนี้นะคะ สองรอบนะคะเช้าสองครั้งเย็นสองครั้งนะคะเพื่อทำความสะอาดรูขุมขนแล้วนะคะเสร็จแล้วตามด้วยการพอกหน้านะคะพอกหน้านะคะวันนี้ขอ พอกด้วยตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ พอกสลับกับโคนขาวตัวนี้นะคะตัวโคนขาวตัวนี้นะคะหรือในกรณีที่ลูกค้ามีหน้ามันมากนะคะให้ใช้ตัวนี้นะคะทุกวันนะคะให้ใช้ตัวนี้ทุกวันนะคะสลับกับผงพอกนะคะ ตัวผงพอกเช้านะคะอาจจะใช้โคนเขียวเย็นอ่าโคนขาวเย็นนะคะ สลับทำไปนะคะเพื่อดึงความมันออกจากใบหน้าให้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะว่าพอกยังไงนะคะพอกเลยค่ะนะคะสำหรับผิว ผิวแห้งนะคะสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็โคลนขาวเหมือนกันนะคะโคลนขาว ก็เช่นเดียวกันนะคะผสมน้ำนะคะแล้วก็ พอกหน้าอย่างนี้นะคะทิ้งไว้สิบ ถึงสิบห้านาทีนะคะถ้าผิวมัน ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ